สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับ ช่องนี้เป็นช่องใหม่ล่าสุดนะครับของช่องสายยนต์พระเครื่องนะครับของเราก็เหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับกับหน้าพระหลากหลายนะครับราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่300 บาทนะครับพร้อมส่งทุกรายการแนวของเราครับพี่น้ำนะครับช่องสายยนต์พระเครื่องนะครับนะเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับฝากพี่ๆกดถูกใจนะครับในคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะจัด ราคาพิเศษแบบช่วงโปรโมชั่นให้นะครับมาลองดูซิพี่นะช่องสายยนต์พระเครื่องของเรามีอะไรให้ได้รับชมกันบ้างนะครับสำหรับรายการแรกนะครับสำหรับช่องสายยนต์พระเครื่องนะครับก็เริ่มต้นด้วยองค์นี้เลยครับนะครับสำหรับองค์นี้นะครับมุมมองนะครับโอ้โหดูเนื้อนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขยับมาที่นะครับนะ เบาๆนะครับพี่ดูโอ้โหเป็นไงสายคลิก นะครับพี่โอ้โหเป็นไงดูเนื้อนะครับอันนี้คือเนื้อพระสมเด็จนะครับส่องกันแบบแจมๆนะครับส่องกันแบบแจมๆไปนะ นะครับสำหรับช่องนี้ของเรานะครับ โอ้พระเป็นไงดูดิดูมวลสารนะครับด้านหลังนะครับมวลสารนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยพี่คำว่าเป็นก้อนนะครับนี่สุดๆจริงๆนะครับสำหรับสมเด็จปิดทองร่องชาติองค์นี้นะครับท่านใดดูเป็นสมเด็จวัดระฆังหรือเป็นบางขุนพรหมนะครับจัดได้นะครับเบอร์โทรติดต่อด้านล่าง 062-790-1445 นะครับสนใจองค์ไหนนะครับสามารถกระซิบเข้ามาได้เลยนะครับนะพร้อมรับสายนะครับพร้อมรับสายเสมอนะครับรายการแรกนะครับขอ400 บาทนะครับสำหรับสมเด็จนะครับขอ400 บาทนะครับ400 บาทมเหสวนนะครับองค์นี้ต้องใช้คำว่าองค์ระดับตำนานนะครับมเหสวนสวน4นะครับสวนกันไปสวนกันมานะครับนะสวนขึ้นและสวนลงนะครับที่เขาเรียกว่าสวน4นะครับเป็นพิมพ์มเหสวนนะครับไขนะครับคาบธรรมชาตินะครับไขคาบธรรมชาติ พี่ๆท่านใดที่สนอกสนใจในรายการนี้นะครับพี่ๆสามารถโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะครับสำหรับมเหสวนนะครับมาพร้อมตลับหน้าแขวนและหน้าใช้นะครับมาพร้อมตลับเลยครับผมว่าโอ้โหหน้าแขวนและหน้าใช้นะครับสำหรับไขงามๆเนื้อสวยๆแจ่มๆแบบนี้นะครับจัดไปในราคาเบาๆนะครับขอ500 บาทนะครับสำหรับมเหสวนองค์นี้ เนื้อสวยนะครับเป็นสวน4นะครับสุพรรณบุรี500 บาทนะครับสวน4นะครับขอ500 บาทนะครับต่อเนื่องด้วยพระกุนะครับองค์นี้จะเป็นพระอู่ทองนะครับนะพระอู่ทองท้องช้างครับพี่นะครับคาบประหลอดที่แวววาวที่มีความแห้งสนิทนะครับเป็นเนื้อชินเงิน ความแห้งนะครับคาบประหลอดนะครับและผิวพรรณที่เป็นธรรมชาติพิมพ์ทรงที่ยังคงความสวยและความงดงามนะครับพิมพ์ทรงองค์นี้ยังคงความสวยและความงดงามหลังลายผ้าแห้งๆเดิมๆและธรรมชาติแบบนี้ ขอ500 บาทนะครับพี่ๆท่านใดที่สนใจรายการนี้นะครับพี่ๆสามารถสอบถามมันเข้ามาได้
1 20062-7901445 นะครับเล่นกันแบบสดๆแบบนี้เลยนะครับมีพระอะไรเราก็จัดให้ดูนะครับเต็มถาดเน้นๆองค์ต่อไปนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านวัดพระโคนะครับสนอกสนใจในรายการนี้นะครับสามารถติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้นะครับติดต่อทางเบอร์โทรได้เลยนะครับโอ้โหนี่เนื้อสวยจริงนะครับสำหรับเนื้อว่านนะครับวัดพระโครายละเอียดธรรมชาติความชัดเจนขององค์พระนะครับ ต้องใช้ว่าค่อนข้างที่จะชัดเจนและเป็นธรรมชาตินะครับองค์นี้เอา300 บาทนะครับวัดพระโคนะครับจัดได้นะครับพี่ๆสมาชิกท่านใดของช่องสายยนต์พระเครื่องนะครับอยากได้รายการนี้สอบถามมันเข้ามาได้นะครับองค์ต่อไปกับพี่นะครับหลวงปู่ทวดเตารีดพิมพ์บี05นะครับเนื้อหาโลหะมีความแห้งคราบเบ้าลอยหล่อนะครับเนื้อแดงที่เป็นธรรมชาตินะครับคราบเบ้าลอยหล่อเนื้อแดงที่เป็นธรรมชาติร่องรอยเบอร์ตะไบด้านหลังแบบงดงามนะครับตะไบเบอร์กลางแบบแห้งๆนะครับพี่ๆสามารถเลือกศึกษาและสะสมดูได้นะครับสำหรับหลวงปู่ทวดพิมพ์บีองค์นี้นะครับองค์นี้เป็นองค์ที่มีความงดงามนะครับ ถูกต้องตามตำหนินะครับโอ้โหดูเนื้อดิพี่นะครับผิวพรรณที่เป็นธรรมชาติ จัดไปอีก300 บาทนะครับ300 บาทพระหูยานนะครับองค์นี้เป็นพระหูยานเนื้อชินเขียวนะครับเขาเรียกว่าชินเขียวเหนียวสุดๆนะครับสำหรับชินเนื้อนี้เป็นเนื้อชินที่พิจารณาได้ง่ายนะครับไม่มีความลึกลับซับซ้อนนะครับใครที่เข้าใจนะครับนะธรรมชาติของเนื้อพระชินเขียวน่าจะพอมองออกและยิ่งเป็นพระหูยานนะครับทำให้เรายิ่งดูง่ายสบายตานะครับองค์นี้นะครับหลังลายผ้าเดิมนะครับพี่ๆจ๋าหลังลายผ้าเดิมนะครับเวลาส่องเข้าไปอาจจะมีการขุ่นมัวนะครับนะอาจจะมีแบบขุ่นมัวไปบ้างนะครับเพราะว่ารู้ไหมเพราะว่ากรอบเขาเป็นกรอบวินเทจนะครับซึ่งเลี่ยมเปิดหน้าไว้ นะครับกรอบวินเทจซึ่งเลี่ยมเปิดหน้าไว้300 บาทนะครับพระหูยานลพบุรีเนื้อชินเขียวจัดในราคาเบาๆครับพี่แนว300 บาทนะครับแล้วก็รูปหล่อหลวงพ่อเงิน นะครับสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเหลืองอมเขียวตามตำรับตำราองค์นี้อาจจะอยู่ในสร้อยนะครับมีคราบเหือคราบเขียวคราบเหือคราบใครนะครับคราบเบ้าลอยหล่อแบบธรรมชาตินะครับจีวรที่ผิวไหว นะครับจีวรที่ผิวไหวนะครับด้านล่างช่อเดิมและช่อธรรมชาตินะครับเนื้อเหลืองอมเขียวตามสไตล์หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน นะครับเหลืองอมเขียวนี่ตามสไตล์เลยหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน300 บาทนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม300 บาทนะครับมาตามกันด้วยนะครับตะกรุดดอกนี้
นะครับตะกรุดดอกนี้นะครับนะทางเจ้าของดั้งเดิมนะครับได้กล่าวไว้ว่านะครับเป็นของหลวงพ่อเตียงวัดเขารูปช้างนะครับพี่ๆร่องรอยการจานไม่เหมือนที่ไหนแน่นอนสำหรับการจานแบบนี้คือเป็นการจานที่เขียนเลยนะครับเขียนเป็นเขาเรียกอะไรเขียนยันเลย นะครับร่องรอยในการจานของเขานะพี่นะเป็นร่องรอยในการจานแบบร่องรอยการเขียนยันเลยนะครับด้วยความสวยด้วยความเก่านะครับด้วยความสวยด้วยความเก่าและดูรอยจานนะครับร่องรอยในการจานเขานะพี่นะนะครับเป็นการจานที่ต้องใช้คำว่านะครับเป็นอักขระที่เขาเขียนเนี่ยมินานิอะไรเนี่ยนะเขาเขียนเป็นอักขระมอม้าสระอะสระอาแบบนี้เลยนะครับดอกนี้มีความเก่านะครับมองจากเนื้อแล้วดอกนี้มีความเก่าอัวเดิมธรรมชาติเอา300 บาทนะครับดอกนี้ขอ300นะครับ300 บาทหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่าสนอกสนใจรายการไหน 062-790-1445 โทรได้เลยนะครับนะมีคนรับสายเสมอนะครับมาต่อเนื่องครับนะครับสำหรับองค์นี้นะครับองค์นี้จัดว่าเป็นนะครับเป็นพระนะครับหลวงปู่สุขครับพี่ เป็นข้างอุนะครับเป็นพิมพ์ นะครับเป็นพิมพ์ข้างอุเนื้อเหลืองหล่อโบราณนะครับปู่สุขปากคลองมะขามเท่านะครับดูสาดูคราบธรรมชาติดูร่องรอยสนิมนะครับที่เกิดจากธรรมชาตินะที่เกิดจากธรรมชาติ ราคาเบา 300 บาทนะครับเรามาพิจารณาพระไปพร้อมๆกันนะครับด้วยความนะพี่นะด้วยความมันและความเร้าใจของเรานะครับ อย่าลืมนะพี่นะฝากกดถูกใจในช่องสายยนต์พระเครื่องไว้ด้วยนะครับองค์นี้เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคธรรมชาติคาบและล่องรอยการหล่อที่เป็นธรรมชาตินะครับสำหรับองค์นี้นะครับด้วยความเก่านะครับด้วยร่องรอยการแขวนและการใช้หลวงพ่อพรหมหล่อโบราณวัดช่องแคนะครับความแห้งธรรมเก่าโอ้ธรรมชาติความเก่านะครับเอา300 บาทนะครับรูปหล่อโบราณหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค300 บาทนะครับเหรียญนะครับองค์นี้เป็นเหรียญของอาจารย์นำวัดดอนศาลานะครับสำหรับองค์นี้นะครับเป็นเหรียญพัทลุงนะครับวัดดอนศาลาปี 20 นะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นหลังจอปลอนะครับเนื้อแดงนะครับเนื้อแดงขึ้นคาบเขียว เห็นไหมเนื้อแดงขึ้นคาบเขียวนะครับสำหรับเหรียญจอปลอนะครับหลวงพ่ออันนี้จะเป็นของอาจารย์นำวัดดอนศาลาเก่าจริงเดิมจริงและธรรมชาติจริง300 บาทนะครับท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องรางนะครับสำหรับองค์นี้เป็นหลวงพ่อสุนวัดศาลากุลนะครับเนื้อไม้ที่มีความแห้งล่องรอยการแขวนล่องรอยการใช้ยางแดงยังติดอยู่เลยพี่นะครับหลวงพ่อสุนวัดศาลากุลนะครับสำหรับพ่อสุนองค์นี้นะครับด้วยปลายมีดที่ใช้แกะแบบเป็นธรรมชาติการตวัดการคว้านและการ เก็บรักษาอย่างดีเยี่ยมนะครับเป็นไม้รักนะครับอย่างงดงามนะครับเป็นไม้รักครับพี่นะครับร่องรอยธรรมชาติการแกะเอา300 บาทนะครับองค์นี้เป็นของหลวงพ่อสุนวัดสารากุลนะครับแล้วก็พระองค์นี้ครับนะครับพระองค์นี้เป็นพระปิตานะครับเนื้อเขาเรียกเนื้อผงคุกรักหลวงพ่อแก้วนะครับเป็นพิมพ์สังกระจายนะครับหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลนะครับไม่ว่าจะเป็นมวลสารความแห้งความเก่าร่องรอยการเซตตัวเนื้อหาและรอยย่นนะครับที่เป็นธรรมชาติด้านล่างก็พี่ความชัดเจนของเขานะครับบังเกิดขึ้นแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นความสวยของเนื้อนะครับผิวพรรณที่เป็นธรรมชาติจัดไปในราคาเบาๆ300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็วัดเกตองค์นี้อยู่ในเลี่ยมเดิมกรอบเดิมกรอบเก่ากรอบเดิมแบบธรรมชาตินะครับเม็ดมวลสารคาบความเก่า นะครับนี่ดูเนื้อละกันพี่ธรรมชาติพระวัดเกตนะครับด้วยความสวยความโดดเด่นของพิมพ์ที่เป็นธรรมชาตินะครับด้วยความสวยความโดดเด่นของพิมพ์ที่เป็นธรรมชาติองค์นี้นะครับจัดได้ในราคาแบบเบาๆนะครับองค์นี้นะจัดได้ในราคาเบาๆแบบเร้าใจเลยนะเอาไป300วัดเกต6ชั้นมวลสารครบถ้วน วัดเกต6ชั้นมวลสารครบถ้วนนะครับเนื้อความเก่าความแห้งความสวยนะครับ300 บาทราคานี้ต้องจัดแน่นอนนะครับแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับสำหรับองค์นี้นะพี่นะเป็นรายการสุดท้ายของเราหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน4ชายนะครับ4ชายสวยๆเรเนื้อเหลืองอมเขียวออกสาออกคาบออกธรรมชาตินะครับสำหรับ4ชายนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับสำหรับองค์นี้พี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเม็ดเบ้านะครับเม็ดเบ้าคาบเบ้าร่องรอยการหล่อนะครับอาจจะใช้ช้ำไปบ้างแต่ได้ความคลาสสิก300 บาทนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ สนอกสนใจองค์ไหนพี่ๆสามารถโทรได้ 062-790-1445 นะครับโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ